ว่า คนที่ผ่านมาคือเป็นคนที่ไม่เอาไหนไปเลย ไม่เอาไหนเพื่อนเรียนเรียนไปเดี๋ยวหนังนอนลายนั่งงอม ก่อนจะทำโครงการนี้ก็แต่ก่อนก็เป็นเด็กเกเรจากเวลาว่างจะทำสิ่งไม่ดีขี่รถสิ่งในหมู่บ้านคนอื่นว่าว่าไม่เอาไหนเป็นเด็กกลุ่มเสี่ยงก็ช่วงนั้นมันเยอะในช่วงที่ป้ามา เครียดนัดเลยกับการใช้ชีวิตประจำวันของผมก็ได้คิดคิดว่าเออลองเอาเวลาว่างตรงนั้นที่ไปทำของสิ่งไม่ดีไม่ดีนะลองมาทำของที่มีประโยชน์เลยมั้งว่าก็ได้ตกลงกับเพื่อนๆว่าเออหยุดก่อนหยุดสักทีที่ของไม่ดีไม่ดีลองมาทำของมีประโยชน์ในหมู่บ้านเลยมั้งว่า คิดอยากให้คนในหมู่บ้านให้ได้รู้ว่า ไอ้เด็กที่เขามองว่าเป็นกลุ่มเด็กกลุ่มเสี่ยงคนนี้ว่าไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด ก็พอดี ศิลัดนี่ก็ตอนผมเรียนประถมก็ผมได้รู้ๆมาก่อนเลยครับว่ามาประชุมกับโอ้พี่เลี้ยงก็ว่าเออภูมิปัญญานั้น เริ่มเสียเริ่มเสียไปที่คนที่คนเลยตอนนี้ก็ไม่มีคนสืบสานต่อแล้วมันจะหายไปแล้วทำเพื่อจะจะไม่ให้มันหายไปก็ปลิกเราว่าเอาทำอันเนี้ย ต่อยอดของอันนี้แหละเอาศิลัดไปเลยจะสืบสานมันต่อไป ไม่ใช่ทีมเล็กทีมเล็กเรื่อยผมไปอยู่กับเจ้าสาวแบบหลังๆกันไปตามคนนู้นก็ไม่มาเออมันท้อมันคือมันกดดันครับมันเกิดแรงกับเขาไว้มากกว่าจะหาเพื่อนมารวมกลุ่มให้ได้มากที่สุดแต่ผลสุดท้ายก็แบบไม่มีใครมารวมกลุ่มด้วยเลยคือไหนล่ะสิ่งที่แรงไว้ไหนล่ะสิ่งที่ ล้าไว้ว่าจะจับกลุ่มทำสิ่งที่ดีๆพาเพื่อนออกมาจากกลุ่มนั้นตรงนั้นผลสุดท้ายทำไม่ได้คือเกลียดด้วยความที่เกลียดไม่อยากออกไปไหนครับ เกลียด นอนนึกนึก นึกจนน้ำตาไหล คือด้วยความติดท้อเลยคือตอนแรกก็ตัดสินใจอย่ามาทำต่อแล้วงานสังคมแล้วมันนี่มาก็มาบอกให้กำลังใจว่า ต่อได้แต่อย่าถอยไหนๆก็มาถึงนี่แล้ว ทำไปเลย สำเร็จไม่สำเร็จผลออกมาเป็นเปื่อก็ทำไปเราไม่ได้มีตัวคนเดียว เรายังมีป้ามายังมีกลุ่มพี่เลี้ยงอีกเขาก็จะช่วยช่วย ถึงตัวคนเดียวทำถ้ามันสำเร็จก็ได้เราคนเดียว ตอนนั้นนี่คือมีน้องน้องผมนั่นอยู่ที่บ้านว่าน้องว่าไม่ต้องเครียดไม่ต้องหยุดน้องนี่ทำเป็นศิลาดไปน้องช่วยทำเออไปนี่ไปบ้านงานหนวดไปบอกว่าทำเลยไปจอมศิลาดเดี๋ยวไปตามเพื่อนมาพอวันต่อไปเดี๋ยวขึ้นเล่ๆหน้าบ้านมันไปตามเพื่อนมาเลยเดี๋ยวปุ๊บปุ๊บเจอไปบางว่าไปซ้อมศิลาดพอเห็นพอในสายตาเห็นเด็กที่แรกคือดีใจเว้ยที่พวกน้องพวกน้องที่เออ เขาช่วยกันผมก็อยากมาคุยว่าเออ ทำแล้วทำไมจริงนั่นเนี่ยมาจริงกัน ลาวทุกจริงมาเยอะเลย <laughs> ว่าได้บ้างตั้งแต่นั้นก็ทำต่อเนื่องมาถึงตอนนี้เลยครับผม ในในสายตาผมในความคิดผมก็ผมชอบเห็นพวกน้องๆก็มีความสุขที่น้องก็ยิ้มก็เราก็มีความสุขไปตาม เวลาเขาโมเรื่องโลกกันว่าโลกฉันดีพะโนพะนี่แต่ก่อนมามาผมนี่คือ ไม่เคยลาวเลยคือไม่อยากไม่มีได้โมเลยในตัวลูกเป้านี่คือตอนนี้มาอ่านโมเลยว่าลูกฉันทำพะโนนะจากชวนจากชวนน้องๆมาจากกลุ่มนั้นนะมาทำสิ่งที่ดีๆจากคนที่มาไม่เคยยิ้มเลยคือทำให้มาเกลียดตลอดนะตอนนี้ทำให้ มายิ้มได้เต็มปากเลยขอบคุณว่าบางๆก็ตามพวกบางๆก็ไม่มายืนมือเชียวนั้นบ้านนี้ ว่าคนนี้ก็ตะเปะตะปังเละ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 ก็ขอบคุณที่มาเจนของอนายก็นุกตั้งแต่คนไม่ชอบงานสังคมก็กลับกลายเป็นชอบมากเลยมาก็ขอบคุณนะขอบคุณหลายๆอย่างเลย ที่ให้ตั้งกำลังใจ รอบในวันที่โท และมอบสิ่งดีๆให้ลูกคนนี้คือขอบคุณที่ไม่เคยทิ้ง ถึงจะทำไม่ตัวไม่ดี มาก็ยังให้อภัยเสมอจนมาวันนี้คือ มาเล่นเสมอว่ากันว่าสักวันเละไอ้ลูกคนนี้มันคิดได้เลยคือผมก็ได้ยินคือผมก็ทำให้ป้ากับมาเห็นเลยว่าลูกคนนี้ ปรับตัวได้เลย